ดีจ้า ดีจ้า จ้า ดีจ้า
สวัสดีจ้ากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Good Box ตะลอนทัวร์วันนี้มาถึง EP ที่ 6 กันแล้วนะคะ วันนี้เรามาขอแนะนำร้านจำหน่ายอุปกรณ์เบเกอรี่ย่านอุดมสุขนะคะ ที่ชื่อว่าร้านตั้งจิบเซ้งนะคะ ไปดูข้างในร้านกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีสินค้าอะไรบ้างเชิญเลยค่ะ
ในส่วนของวัตถุดิบที่ใช้ในการทำเบเกอรี่ ทางร้านตั้งจิบเซ้งก็มีให้เลือกมากมาย สินค้ามีความหลากหลายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลต เมล็ดกาแฟ แยม เนย ครีม และยังมีสินค้าอีกหลายๆชนิดให้ลูกค้าได้เลือกช็อปกันแบบจุใจไปเลยค่ะ ในโซนของกล่องเบเกอรี่ต่างๆก็มีหลากหลายแบบนะคะ หลายขนาดให้เลือกมากมาย หรือจะเป็นถุงกระดาษหูหิ้วก็มี สินค้าฮอตฮิตประจำร้านเลยค่ะ ขายดีสุดๆไปเลย ลูกค้าเข้ามาชมสินค้ากันอย่างต่อเนื่องแนะนำเลยค่ะ ในโซนของอุปกรณ์ในการทำเบเกอรี่ก็มีให้เลือกแบบครบครันเลยค่ะ บอกเลยว่าที่นี่เป็นแหล่งรวมอุปกรณ์แบบครบมากจริงๆ ราคาถูกโดนใจ เหมาะกับมือใหม่หัดทำหรือมืออาชีพเลยจ้า
นี่นะจ๊ะหลากหลายสีนะคะ เป็นแบบ food grade ปลอดภัยแน่นอนค่ะ To you Happy birthday ดูที่ชั้น2กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างตามมาเลยค่ะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เดินชั้น1ไม่จุใจ ทางร้านก็มีชั้น2ให้ช็อปกันต่อนะคะ ลองมาดูได้เพราะของมันต้องมีนะ ตามไปดูกันเลย
สวัสดีครับยินดีลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับร้านตั้งจิบเซ้งสาขาใหม่นะครับสาขาที่3นะครับอยู่ที่อุดมสุข 49 ครับ ถ้าลูกค้าร้านเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึงทุ่มหนึ่งครับถ้าหลังบ่าย 3 โมงแนะนำให้ลูกค้ามาจอดหลังร้านอาหารแสนอร่อยในซอย 49 นะครับจอดฟรีครับไม่คิดตังค์ครับ ส่วนใครที่อยู่ในละแวกแถวนี้หรือว่าอยากจะมาเยี่ยมชม หรืออยากมาดูสินค้าหลากหลายภายในร้านเดียวนะครับก็ยินดีครับขอให้ลูกค้าทุกคนเชิญเข้ามานะครับแล้วก็เรายินดีต้อนรับทุกคนครับขอบคุณมากครับ
วันนี้นะคะก็ช็อปกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้ออุปกรณ์เบเกอรี่ก็ขอแนะนำร้านตั้งจิบเซ้งสาขาอุดมสุขนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ ว่าจะไปต่อกันที่ไหน บ๊ายบายค่ะ